อ่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเกรียนในยามว่างนะครับผมกับการแกล้งคนในเมืองภาค 2 นะครับผมอย่างที่เคย ทำในภาคหนึ่งนะครับ อ่ะ อุปกรณ์ที่ จะแกล้งนั่นก็คือซีเรียพอตเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็ จะมาแกล้งคนที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ดูครับ คุณผู้ชมดูดู เปิดเลย เย้ เย้ตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เอาติดอีกแล้ว อ่ะอีกคนหนึ่งต่อ โอ้ยตัวเล็ก โอ้ยไม่มีอะไรดรอปเลยเว้ย เอาเป็นว่านั้นพอแค่นี้ก่อนนะครับ